คนตาบอดก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ แต่คนที่เชื่อจากคนที่รู้จริงอย่างพระพุทธเจ้าว่า ตายไปแล้ว มีไปเกิดอีกเวียนว่ายตายเกิดทำบาปก็ไปนรกทำบุญก็ไปสวรรค์นี่มีจริงเนี่ย ถ้าเชื่ออย่างนี้มันก็จะได้รับประโยชน์ เพราะว่านรกไม่ใช่เป็นที่มีใครอยากจะไปกัน มีแต่จะอยากจะไปสวรรค์กัน เราก็จะได้ระงับการไปนรกด้วยการไม่ทำบาป แล้วก็ส่งใจให้เราไปสวรรค์ด้วยการทำบุญได้ อันนี้เป็นเรื่องของคนตาบอด คนตาบอดถ้าไม่เชื่อใครก็ต้องเดินไปเอง ถ้าเดินไปชนนั่นชนนี่ตกหลุมตกบ่อก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ แต่ถ้าเชื่อคนตาดีให้เขาพานำทางไปมันก็ปลอดภัยกว่า